ลือสนั่น จีซู ลิซ่า โรเซ่ เตรียมมีข่าวใหญ่ หลัง YG แถลงไม่ต่อสัญญาเดี่ยว สื่อเกาหลีรายงานข่าวลือ ว่าลิซ่า จีซู และโรเซ่ 3 สมาชิก blackpink เตรียมประกาศจัดตั้งค่ายดูแลกิจกรรมเดี่ยวของตัวเองเร็วๆนี้ จีซูคาดว่าจะมุ่งเน้นไปที่งานด้านการแสดง ลิซ่าจะมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมในต่างประเทศ ส่วนโรเซ่จะมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมทางด้านดนตรี ข่าวลือดังกล่าวเกิดหลังจากที่ YG Entertainment ออกแถลงการประเด็นสัญญาของสี่สาวไว้ว่า ได้ต่อสัญญาในกิจกรรมกลุ่ม ในนามวง และตกลงที่จะไม่ดำเนินการการต่อสัญญาเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรมส่วนบุคคล อย่างไรก็ตาม YG ยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของ blackpink และจะสนับสนุนกิจกรรมของสมาชิกแต่ละคนโดยหัวใจอันอบอุ่น ทั้งนี้เจนนี่ถือเป็นสมาชิกรายแรกที่ออกมาอัปเดตการเปิดค่ายดูแลตัวเองในชื่อว่า OA เพื่อดูแลกิจกรรมเดี่ยวของเธอด้วยตัวเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ